วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีนัดฟังคำวินิจฉัยคดีคลิปเสียงหลุดของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในข้อหาขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทบาทการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญว่ามีความเหมาะสมถูกต้องตามหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่มีหลายคนบอกว่าบทบาทการชี้ขาดเรื่องการกระทำผิดของนักการเมืองควรให้ประชาชนตัดสินไม่ใช่ให้องค์กรอิสระมาตัดสินบางคนก็บอกว่านักการเมืองมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนับล้านคนแต่ทำไมให้ศาลรัฐธรรมนูญที่มีเพียงเก้าคนมาเป็นผู้ตัดสินอนาคตทางการเมืองของนักการเมืองก็ต้องเรียนว่าเหตุผลที่มีองค์กรอิสระและก็จำเป็นที่จะต้องใช้องค์กรอิสระในการตัดสินเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองก็น่าจะมาจากเหตุผลสามข้อ หนึ่ง เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญซึ่งได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มีมาจนถึงรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันองค์กรอิสระก็ยังทำหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สอง เหตุที่ต้องมีองค์กรอิสระเพราะนักการเมืองไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีไม่มีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่การแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญขาดคุณสมบัติบางคนมีประวัติเสื่อมเสียเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเกี่ยวข้องกับเว็บการพนันเกี่ยวข้องกับการค้าน้ำมันเถื่อนเกี่ยวข้องกับการของหนีภาษีซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นแต่ว่าผู้มีหน้าที่ก็ยังแต่งตั้งเพื่อเอาใจเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง สาม เนื่องมาจากนักการเมืองขาดสปิริตไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีต่อหน้าที่ของตัวเอง บางคนกระทำผิดก็ไม่ยอมรับผิดไม่แสดงความรับผิดชอบทางการเมืองไม่มีสปิริตทางการเมืองเมื่อเทียบกับนักการเมืองในต่างประเทศในประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่นนักการเมืองในประเทศตะวันตกหรือนักการเมืองจากประเทศญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องมีองค์กรอิสระหรือองค์กรใดมาตัดสินเมื่อทำผิดก็จะแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกทันทีแต่นักการเมืองไทยไม่มีด้วยเหตุผลสามข้อนี้นักการเมืองไทยเป็นนักการเมืองที่ขาดสำนึกหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่านักการเมืองไทยหน้าด้านเล่นลิ้นหาช่องทางเอาตัวรอดตีความกฎหมายแบบศรีธนญชัยจึงหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองจึงทำให้ต้องมีการเขียนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดยิบและก็ต้องมีองค์กรอิสระมาเป็น ฝ่ายตัดสิน ถ้าหากนักการเมืองไทยมีคุณภาพรับผิดชอบชั่วดีไม่จำเป็นต้องให้ใครมาตรวจสอบตรวจสอบตัวเองได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีองค์กรอิสระเหล่านี้ที่จะมาตรวจสอบถ่วงดุลส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยที่จะมีองค์กรอิสระเข้ามาแทรกแซงระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาของคณะกรรมการในองค์กรอิสระที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่ด้วยความจำเป็นเมื่อการเมืองไทยเป็นเช่นนี้คุณภาพนักการเมืองไทยเป็นเช่นนี้จึงจำเป็นต้องมีองค์กรอิสระขึ้นมาตัดสินและเมื่อมีองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องใช้องค์กรอิสระให้สมกับเจตนารมณ์ที่ที่บทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ควรมีศาลรัฐธรรมนูญในการตัดสินคดีของนางสาวแพทองธารซึ่งถ้าหากนางสาวแพทองธารรับผิดชอบชั่วดีแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองตั้งแต่วันที่คลิปหลุดโดยการลาออกหรือยุบสภา เรื่องนี้ก็ไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญแต่เมื่อยืนกระต่ายขาเดียวไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นจึงจำเป็นต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ตัดสินครับ